สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขคู่คี่หลักร้อยนะครับคู่คี่หลักร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็ล่าสุดเลยก็หลุดไป3งวดซ้อนนะครับหลุดไป3งวดซ้อนที่ผมลงคลิปนี้ก็เพื่อที่จะ ดูในสูตรครั้งต่อไปนะครับในงวดวันที่1กุมภาพันธ์66นี้จะเป็นในรูปแบบไหนจะมาเลขคู่หรือว่า เลขคี่นะครับในส่วนของหลักร้อยนะครับก็ลองพิจารณาดูตรงนี้ก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ ไปพิจารณาแต่จริงๆแล้วผมมีตัวเลขในใจอยู่แล้วนะครับผมนะในส่วนของวันที่1กุมภาพันธ์66มาดูในส่วนของ1ตุลานะครับผมนะ เลข0ผมให้เป็นเลขคู่นะครับคู่นะครับมาที่6นะครับเข้านะครับ16ตุลา1มาที่คี่นะครับมาที่เลข1นะครับ1พฤศจิกนะครับ7มาที่เลขคี่นะครับมา1นะครับผมนะ16นะครับพฤศจิกนะครับ7มาที่เลข7นะครับ และก็วันที่1ธันวานะครับ4มาที่เลขคู่นะ4มาที่เลขคู่นะครับ มาที่เลข8 16ธันวานะครับได้เลขคี่มาเลขคู่นะครับ30ธันวานะครับผมได้เลขคู่มาเลขคี่นะครับ สำหรับงวดวันที่17มกราคม66นะครับ มาที่เลขคู่ ได้เลขคู่นะครับมาที่เลขคี่นะครับผมนะตรงนี้ก็ เป็นแค่แนวทางนะครับลองพิจารณาดูนะครับจริงๆแล้วงวดที่ผ่านมาผมให้เลข3นะครับหลักร้อยนะครับ ก็มาที่เลข5นะครับก็ผิดนะครับผมนะ สำหรับ1กุมภาพันธ์66นะครับมาที่เลขคี่นะครับผมนะหลักร้อยได้เป็นเลขคี่นะครับเลขคี่ก็จะเป็น13579นะครับผม13579นะครับเลขคี่ของเรามีเลข1มีเลข3มีเลข5มีเลข7มีเลข9นะครับตรงนี้ผมให้ไปที่เลขคี่นะครับนะอาจจะเป็นที่เลข7ก็เป็นได้นะครับนะ มันมีเลข1เลข7เลข9นะครับหลักร้อยที่ผม พิจารณานะครับนะก็เลือกให้ก็จะเป็นเลข1เลข7เลข9นะครับ1เลข7เลข9นะครับหลักร้อยมีด้วยกัน3ตัวที่ผมเลือกให้แล้วก็ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ1 7 9หลักร้อยมาตัว นะครับ1 7 9อาจจะมาที่เลข1หรือว่าเลข7หรือว่าเลข9อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ